เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายลืมพอดีปลา สังเกตว่ามันลอยหัวนะ มันลอยหัวแล้วก็ มันเหมือนไม่กินอาหาร ก็เลย คิดว่าให้อาหารยัง ตักออกบ้างแล้วนะครับ น้ำมันคงจะ ขาดออกซิเจนนะ ซึ่ง ก็เลยถ่ายน้ำซึ่ง ผมคิดว่ากระชัง 4x3 เนี่ยมัน 12อ่ะ12 ตารางเมตรอ่ะผมใส่แค่900 ตัว ผมว่ามันอาจจะเยอะไป ก็สั่งกระชังมาเพิ่มแล้วแต่ น่าจะอีกหลายวันอยู่กว่าจะได้ คงต้อง แบ่งครึ่งๆเพราะดุกรัสเซียมันรู้สึกมัน โตเร็ว <laughs> แล้วก็นี่อาหาร ต้องตักออกนะ ตอนนี้ก็ถ่ายน้ำ ก็ ดีขึ้นละมันลอยหัวละ มันลอยหัวละเล่นน้ำเริ่มเล่นแล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือเรา ไม่ได้อยู่กับมันแล้วครับก็เอาอาหารโปรยไว้แล้วก็ไปทำงานครับ เพราะมันปลาดุกมัน กินดีนะมันกินครับมันกินแบบ มันท้องแตกนะ มันไม่ตายอยู่ตัวหนึ่ง ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย โยนขึ้นมา ไหนละ เนี่ย ครับมันท้องแตกเนี่ย นะ ท้องเต่งนะมันกินอย่างเดียวนะกินจนท้องแตกอ่ะ นะ ก็เป็นความผิดของเรา <laughs> เนี่ยครับมันก็ได้ดู ก็ถ้าใคร จะเลี้ยงก็ไม่ต้องสังเกตนิดหน่อยครับ นี่ขนาดผมเลี้ยงแค่4 วันเอา4 วัน วันที่4เนี่ย ก็ปลาตายแล้ว จะตักอาหารออกอีกนะครับเนี่ยเพราะเมื่อกี้โปรยว่ามันกิน แล้วก็มันหยุดกินเฉยเลยนะ แล้วก็นู่น แล้วก็มันก็ลอยหัวนะ มันก็ลอยหัว แต่ตอนนี้มัน ว่ายน้ำแล้วมันไม่ลอยหัว กินจะลอยหัวนี่เต็มเลยนะครับ มือใหม่ครับมือใหม่ มือใหม่มือใหม่ อาหารก็ตักออกไม่หมด ถ้าปกติโปรย ไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามันไม่กิน มันก็เลยค้างอยู่ข้างใน อาหาร เราต้องตักออก ตอนนี้ปลาก็ได้น้ำใหม่ละ เริ่มฟื้นตัวละ ไม่ลอยหัวละ ไม่ลอยหัวละ เราก็สั่งใหม่มาอีกครับ ก็ ต้องแบ่งออกนะครับ ครึ่งครึ่งหนึ่ง เพราะดูรัสเซียมันจะ ตัวโตครับ โอเคครับ